โอเคผมก็สำหรับวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะผมเป็นแพ็คนะผมทันจิโร่นะผมและก็สองท่าทางนะผมก็ โอเคผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงนะผมแล้วมันจะเท่ขนาดไหนนะผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ไป
So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมพี่น้องทุกคนกันด้วยนะผมก็วันนี้นะพี่ก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะทุกคน ซึ่งวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะผมเป็นกิจกรรมนี้ครับผมที่X กับทางนะกับทางเขาเรียกว่าอะไรวะดาบพิฆาตอสูรนะครับผมหรือคิมิซึโนะยาบะนะครับผมก็ วันนี้นะผมมีตัวละครใหม่ไอ้ไม่ใช่ตัวละครดิมี skin ใหม่เข้ามานะทุกคนแล้วก็ต้องท่าทางที่แบบเท่มากๆเลยนะทุกคนก็จะหมดกี่เพชรแล้วก็จะมาแบบไหนนะผมเดี๋ยวเราไปดูนะทุกคน ก็จะไปดูนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับผม โอเคไปครับผม สำหรับนะวันนี้นะทุกคนก็จะมีกิจกรรมนะครับผมนี่ครับผมเป็นกิจกรรม ทันจิโร่นะครับผมแล้วก็ท่าทางสองท่าทางนะ ท่าทางหรือเป็น อันหนึงจะเป็นท่าทางอีกอันหนึ่งจะเป็นท่าเปิดตัวนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูนะทุกคน วันนี้มีอะไรมาใหม่หรือเปล่ามีน่าจะมีทันจิโร่อย่างเดียวเนาะ ไปครับทุกคนนะ นี่ครับผมก็จะมาในกาชาลังผึ้งนะทุกคนก็ซึ่งทาง การีน่าเข้ามานะทุกคน ก็จะเป็น สามารถแลกได้ด้วยนะผมแล้วก็สามารถออกก่อนได้ด้วยนะทุกคนแล้วก็มันจะมาแบบนี้เลยพี่ว่ามันไม่น่าเกลียนะทุกคนเพราะว่ามันมีแต่อันเนี้ยเห็นปะ ค่อนข้างที่จะดีแหละอันเนี้ย ง่ายๆเลยมันไม่มีอะไรดีเนี่ยเห็นปะ ไม่มีแบบของอย่างอื่นมาเลยนะทุกคน ก็นี่ครับผมอย่างแรกนะผมก็จะเป็นแพ็คทันจิโร่นี่ครับผมนี่ฮะ200โทเค็นนี่ครับผมแล้วก็ตอนนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นท่าเปิดตัวนะครับผม อันนี้เป็นหน้าเปิดตัวนะครับผม160โทเค็นนะผมแล้วก็อันนี้เป็นท่านี่ครับผมเป็นท่าทางนะครับ120โทเค็นนะครับผมเราต้องใช้ทั้งหมดนะครับผม300 400 480โทเค็นนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูนะผมว่าเราจะหมดสักกี่โทเค็นเอ้ยหมดสักกี่เพชรครับทุกคนไป480โทเค็นครับผมตอนนี้พี่มี 5,039 เพชรครับผมไปดูนะว่าจะหมดสักกี่เพชรครับเดี๋ยวจัดกันเลยครับผมพี่จะใช้150ครั้ง10ครั้งอย่างเดียวนะทุกคน จัดไปครับผม หมุนไปเลยครับผม นี่ฮะ นั่นไงพี่คิดว่ามันต้องออกทีละอันทีละอันใช่ปะ เออ เฮ้ยแต่มันก็ดีมันไม่ออกแบบว่าตาแบบว่าตาสังหูสังหารอะไรอย่างนั้นอ่ะ นี่ครับผม โอเค ได้ทั้งหมด13อันนะทุกคน โอเค ไปฮะ กิจกรรมนี้มี <coughs> 2-3 พันแน่เลยว่า 3,000 เพชรน่าจะได้หรือเปล่า เฮ้ยออก5ว่ะ ขอออกแบบไอ้พวกนี้ออกก่อนได้ไหมมันจะมีออกไหม29นะครับออกครั้งละ10 14 15นะครับทุกคน29ละ ไป มีออก50มั้งไหม โอ้โหออก2มีออก2ออก2ออก5ออก546อันแล้วครับผมป้าเดี๋ยวเราไปอย่างรวดเร็วเลยนะทุกคน นี่ไอออก4สวย โอ้โห เยอะสุดก็คือออก4นะทุกคน ตอนนี้นะครับออก5มีออก5ด้วย นะครับ มี94ละทุกคน เฮ้ยออก10ว่ะ หนทางยังอีกยาวไกลครับผม480อันครับ รอบนี้เกลือมากนะผมออกอย่างเดียวเลยนะครับนี่ ไป ปึ้ง โอ้โห เกลืออย่างต่อเนื่องครับผม166อันแล้วครับ โอ้โห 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 <laughs> จะว่าไปก็เกลือเหมือนกันนะเอาจริงอ่ะ นี่ฮะ ดูแล้วเพชรที่พี่น่าจะหมดว่ะเอาจริงนะ 5,000 เพชรจะพอหรือเปล่าเนี่ย หวั่นใจแล้วสินี่ โอ้โหออก4 258อันครับเราต้องใช้480อันนะ ออก10ครับนี่ เยอะสุดก็คือออก10นะครับ โอ้โห ไปขอถอนคำพูดครับจากว่าไม่เกลือนะครับผม จากว่าไม่เกลือก็ มันเหมือนกันเว้ย เอา ต้องใช้480อันนะครับผม360มันไม่ออกอย่างอื่นเลยอ่ะ โอ้โห480อันจะพอไหมเนี่ย พี่ว่าไม่พอว่ะทุกคน480อัน435 454พอไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะตะกี้มันออก50หรอ เฮ้ย พอว่ะทุกคน โอ้ยเกือบไปแล้วทุกคน โอเคไปเดี๋ยวเราไปแลกกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับผม นะฮะ นี่ครับ ทันจิโร่ ได้มาแล้วครับนี่เยตึงโบด โอ้ทันจิโร่มาแล้วครับผมอย่างแรกครับ อันนี้สองครับผมนี่เป็นท่าเปิดตัวครับผมจัดไป ปึ้งนี่ฮะ นี่ท่าเปิดตัวครับ อันนี้เป็นท่าทางครับผม ปึ้ง โอเค จัดเลยครับผม เหลือ39อันนะทุกคนโอ้โห ก็อันนี้ยังไม่มีเหรอ อันนี้มันแลกได้อันนี้ยังไม่มีครับผม รักษา5อัน แม็ก <coughs> แลกได้แค่นี้ด้วย แลกได้แค่นี้ด้วย โอเค แลกไม่ได้แล้วครับผมเหลือ9อันนะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าหมดไปกี่เพชรครับทั้งหมดนะ คือ50อันมันออกครั้งสุดท้าย โอ้โห ดีจริงๆนะครับ ลบ นะ8 9โอเคครับผมทั้งหมดลบทั้งหมดหมดไป 4,650 เพชรครับ ก็ กิจกรรมนี้นะผมหมดเยอะกว่าไอหมูป่าอีกนะผมเพราะมันมีท่าเปิดตัวด้วยนะหมูป่ามันไม่มีท่าเปิดตัวเนาะมันมีแต่ ท่าทางนะครับผมป่าเดี๋ยวไปใส่ ท่าทางกันก่อนเลยนี่ครับผมท่าทางนะครับผมนี่จะเป็นท่านี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปใส่ให้ดูครับผม นี่ อันนี้เป็นท่าทางนะครับผม แล้วก็นี่ครับผมจะเป็นชุดนี่ครับ ชุดทันจิโร่อ๋อนี่จะเป็นหน้ากากเหรอ มันเป็นหน้ากากครับผมมันไม่ใช่ ไอ้นี่ครับทุกคน โอเค มันไม่มีหัวนะครับผมมันมีแต่ว่าหน้ากากนะครับผม มันจะ โอเคเดี๋ยวไปดูครับผมหน้ากากแล้วก็นี่เป็นเสื้อครับผม มันจะเป็นเซ็ตน้ำหมึกนะทุกคนเซ็ตน้ำหมึกนะ นี่รองกางเกงครับผม แล้วอันนี้รองเท้าครับผม ไอชุดนี้มันมีรองเท้าไว้ทุกคน นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนี่ อย่างตึงอย่างตึงครับทุกคนอ๋อแล้วท่าทางท่าเปิดตัว ท่าเปิดตัวครับฟืดฟืด มาแล้วนี่ไง เดี๋ยวดูนะครับผมเดี๋ยวดู มาแล้วครับผมฟืดฟืด ปึ้งนี่ครับผมอยู่แบบนี้เลยครับทุกคน โอเค สำหรับเราคนไหนนะที่แบบว่า หมดไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะผมใต้คลิปนะทุกคนพี่หมด 4,650 นะทุกคนใครบางคนอาจจะได้ 2,000 3,000 เพชรก็มาขิงกันหน่อยนะผมใต้คลิปนะทุกคนโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนโอ้โหตีดาบหน้าพี่จะมีเพชรทำไหมเนี่ยมีเหลืออยู่300กว่าเพชรเอา เดี๋ยวผมเจอกันครับบ๊ายบายครับ